2.3 หลักการวาดเส้นให้มีมิติด้วยเงา ในเนื้อหาที่ผ่านมา ผมได้ลองให้ใส่เงาในการฝึกวาดมาบ้างแล้ว คราวนี้เรามาทำความรู้จักเงากับการวาดให้มากขึ้น เงาคือความมืดตกทอดลงบนพื้นผิวที่อยู่หลังวัตถุในทิศทางที่ตรงข้ามกับทิศทางแสง ในส่วนเงามืดคือความแตกต่างของน้ำหนักของสีที่ปรากฏบนพื้นผิววัตถุที่รับแสงไม่เท่ากัน ดังนั้นวัตถุที่อยู่ในเส้นทางที่แสงผ่าน จะปรากฏเงาและเงามืดบนวัตถุ เงาจึงมีความสำคัญต่อการสร้างภาพลวงตาให้ปรากฏลักษณะที่สะท้อนรูปร่าง รูปทรง และมิติของวัตถุ แสงและเงาจึงเป็นองค์ประกอบของศิลปะที่อยู่คู่กัน ความรู้เกี่ยวกับเงามีส่วนสำคัญต่อการวาดเส้น ตั้งแต่การวาดวัตถุขนาดเล็กไปจนถึงอาคารขนาดใหญ่ ที่ทำให้ภาพ2มิติกลายเป็นภาพ3มิติได้ รังสีแสงเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่มองเห็นได้ การรับรู้วัตถุเกิดจากรังสีของแสง เดินทางเป็นเส้นตรงสะท้อน หรือกระจายออกจากวัตถุเข้าสู่ดวงตาของเรา โดยปกติแล้ว แสงที่พบเห็นโดยทั่วไป แหล่งกำเนิดแสงที่ส่องลงบนวัตถุแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ แสงจากดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์ซึ่งเป็นแสงธรรมชาติ และหลอดไฟซึ่งเป็นแสงประดิษฐ์ การที่แสงส่องวัตถุเกิดระดับความเข้มของเงาและเงามืด วัตถุที่แตกต่างกัน สะท้อนถึงระดับพื้นผิวที่มีมิติทางระยะไกลๆ รวมถึงสะท้อนรูปทรงของวัตถุนั้นได้ การวาดเส้นที่ลงน้ำหนักเงาและเงามืดนี้มีส่วนทำให้ภาพเกิดมิติที่สมจริงมากขึ้น เงาและเงามืด บนวัตถุรูปทรงสี่เหลี่ยม พิจารณาตำแหน่งแสงที่ส่องลงมาทำมุม 45 องศา ที่ด้านบนทำการลากเส้นมุมของแสงลงมาที่มุมขอบด้านบน ขอบทั้ง3จุดลงมาที่พื้น ตัดกับแนวเส้นแสงทั้ง3เส้น จะปรากฏขอบเขตของเงาวัตถุ จากนั้นจึงทำการลงน้ำหนักเงาและเงามืดบนวัตถุด้วยเส้น เงาและเงามืดบนวัตถุรูปทรงกระบอก พิจารณาตำแหน่งแสงที่ส่องลงมาทำมุม 45 องศาที่ด้านบนทรงกระบอก ทำการลากเส้นมุมของแสงลงมาที่มุมขอบด้านบน ขอบโค้งทรงกระบอกทั้ง3จุด ลงมาที่พื้นตัดกับแนวเส้นแสง แล้วจึงเขียนส่วนโค้งของวงกลม เพื่อเป็นขอบเขตของเงา จากนั้นจึงทำการลงน้ำหนักเงาและเงามืดบนวัตถุด้วยเส้น เงาและเงามืดบนวัตถุรูปทรงกรวย พิจารณาตำแหน่งแสงที่ส่องลงมาทำมุม 45 องศา ที่ด้านบนทรงกรวยทำการลากเส้นมุมของแสงจากยอดของทรงกรวยลงมาที่พื้น โดยบรรจบกับแนวเส้นแสงจากขอบวงกลมที่ฐานทรงกรวยทั้งสองด้าน จากนั้นจึงทำการลงน้ำหนักเงาและเงามืดบนวัตถุด้วยเส้น เงาและเงามืดบนวัตถุรูปทรงกลม พิจารณาตำแหน่งแสงที่ส่องลงมาทำมุม 45 องศากับด้านบน ทำการลากเส้นมุมของแสงจากขอบบนของทรงกลมลงมาที่พื้น จุดนี้คือจุดปลายของทรงกลม โดยปลายอีกด้านหนึ่งของเงาวงกลมอยู่บริเวณจุดสัมผัสพื้นของทรงกลม จากนั้นจึงทำการลงน้ำหนักเงาและเงามืดบนวัตถุด้วยเส้น เงาและเงามืดของรูปทรงซับซ้อน ตัวอย่างกล่องที่มีฝาด้านข้างเปิดออกหนึ่งด้าน กล่องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยด้านหน้ากล่องเปิดโล่งทำให้เกิดเงาทั้งภายนอกและภายในกล่อง ประกอบด้วยเงาด้านหลังที่ตกทอดลงพื้น และเงาที่ตกทอดลงภายในกล่อง ส่วนเงามืดบนวัตถุประกอบด้วยเงาภายนอกและภายในวัตถุด้านข้างและด้านหลังของทิศทางแสง ตัวอย่างกล่องที่มีฝาด้านข้างเปิดออกสองด้าน กล่องเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนที่มีสองด้านที่ตรงกัน เปิดโล่ง เงาที่ปรากฏ ประกอบด้วยเงาด้านหลังที่ตกทอดลงพื้น และเงาที่ตกทอดลงภายในกล่อง ซึ่งเงาทั้งสองส่วนมีความต่อเนื่องกัน ส่วนเงามืดบนวัตถุ ประกอบด้วยเงาภายนอก และภายในวัตถุด้านข้าง และด้านหลังของทิศทางแสง ตัวอย่างกล่องเรียงต่อกันแนวยาว3กล่อง กล่องแต่ละกล่องมีขนาดการยื่นและยุบของผนังที่แตกต่างกัน เงาที่ปรากฏประกอบด้วยเงาของกล่องตกทอดลง ผนังกล่องที่เรียงต่อกัน และเงาตกทอดที่พื้นด้านหลังกล่อง และเงาที่เกิดจากการยื่นและยุบผนัง ส่วนเงามืดบนวัตถุประกอบด้วยเงามืดบริเวณภายนอกวัตถุ ด้านที่หันข้างและหลังให้กับแสง โดยพิจารณาจากรูปทรงกล่อง3กล่องหลัก และองค์ประกอบย่อยทั้งส่วนยื่นและส่วนยุบของกล่อง ตัวอย่างบ้านชั้นเดียว วัตถุในภาพประกอบด้วย หลังคารูปทรงสามเหลี่ยม ตัวบ้านรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่ดินรูปทรงสี่เหลี่ยม รวมถึงองค์ประกอบของบ้านทั้งบันไดรูปทรงสี่เหลี่ยม เสารูปทรงกระบอก ประตูหน้าต่างรูปทรงสี่เหลี่ยม เงาที่ปรากฏประกอบด้วยเงาของตัวบ้านและหลังคาที่ตกทอดลงพื้นด้านหลัง และเงาขององค์ประกอบส่วนหน้าบ้านได้แก่ กำแพง บันได เสา และหน้าต่าง ในลักษณะทิศทางเดียงกับเงาของตัวบ้าน ส่วนเงามืดบนวัตถุประกอบด้วยเงามืดบริเวณกำแพง และผนังด้านข้างของตัวบ้าน ตัวอย่างผนังรูปด้านอาคาร ผนังของอาคารที่มีรายละเอียดการยื่นและยุบที่ซับซ้อน เงาที่ปรากฏเกิดจากระดับผนังมีความแตกต่างกัน การแสดงมุมมองรูปด้าน ถ้าไม่ปรากฏเงาจะคาดถึงความแตกต่างของการยื่นยุบในวัตถุได้ยาก ดังนั้นการกำหนดเงาให้วัตถุจะสามารถแสดงรูปด้านให้เกิดมิติทางความลึกได้ ตัวอย่างถุงกระดาษยับ เงาที่ปรากฏเกิดจากระดับและมุมเอียงของระนาบผิวถุงกระดาษ มีความแตกต่างกัน และมีความซับซ้อนสูง การลงเงาและเงามืด อาศัยวิธีการแบบสามเหลี่ยมจะใช้เวลาวาดมาก การลงเงามืดบนระนาบ จึงอาศัยการสังเกตทิศทางของแสง ด้านที่รับแสงน้อยจึงมีความเข้มของเงามืดมาก ด้านที่รับแสงมากจึงมีเงามืดน้อย ในส่วนเงาใช้การสังเกตเงาตกทอดที่ฐานของถุงกระดาษ สัมผัสกับพื้น ให้ทิศทางแสงมีความสัมพันธ์กับเงามืดที่ปรากฏบนวัตถุ ตัวอย่างรูปทรงหลังคา รูปทรงหลังคาแต่ละรูปแบบมีทิศทางของระนาบเอียงรับแสงในระยะที่แตกต่างกัน ในตัวอย่างนี้กำหนดทิศทางแสงในตำแหน่งเดียวกัน พบว่าหลังคาเพิงแหนส่วนสูงสุดของหลังคาปรากฏพื้นที่เงามากกว่าบริเวณส่วนต่ำของหลังคา รูปร่างเงาจึงสะท้อนความเอียงของหลังคา และในส่วนหลังคาทรงจั่วและทรงจั่วซ้อนยกสูง เงาที่ปรากฏประกอบด้วยเงาของชายคาและเงาส่วนจั่วสามเหลี่ยมที่เกิดจากการลากมุมแสงที่สัมผัสยอดจั่วและชายคาตัดกับทิศทางแสง จากตัวอย่างเงาหลังคาแสดงให้เห็นว่ารูปทรงหลังคามีผลต่อรูปร่างเงา ดังนั้นการกำหนดเงาไม่ว่าในมุมมองผังหรือภาพฉาย จึงสะท้อนกลับไปที่รูปทรงหลังคา ในการกำหนดแสงเงาในระดับเบื้องต้นนี้ไม่เน้นการลงน้ำหนักในระดับเสมือนจริงตามต้นแบบ ซึ่งทักษะนี้สามารถสะท้อนปริมาตรของวัตถุในภาพให้ผู้ชมเกิดการรับรู้ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทายในการนำเสนอภาพที่มีมากกว่าลายเส้นสองมิติ นอกจากผู้วาดได้แสดงลายเส้นสร้างรูปร่างและรูปทรงวัตถุ ยังต้องอาศัยประสบการณ์ในการสังเกตร่วมกับจินตนาการถึงแสงและเงาที่เกิดขึ้นกับวัตถุ เนื่องจากภาพวัตถุต้นแบบในความเป็นจริง อาจไม่แสดงน้ำหนักเงาและเงามืดวัตถุอย่างชัดเจน หลักการพื้นฐานนี้จึงมีความสำคัญมากในสายงานสถาปนิก ซึ่งผู้ออกแบบต้องเข้าใจวิธีการสร้างน้ำหนัก และสามารถคาดการณ์ภาพที่ออกมาให้เป็นตัวแทนของวัตถุจริงได้